สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เรามาเรียนเรื่องเหตุผลเชิงตรรกยะกับการแก้ไขปัญหากันนะคะ เด็กๆลองมาปูพื้นฐานใหม่กันหน่อยนะคะ การแก้ไขปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกยะ คืออย่างแรกเลยเราต้องนำปัญหามาแยกย่อยเป็นส่วนๆก่อน ต่อมาหารูปแบบของปัญหาค่ะ เสร็จแล้วให้แยกส่วนที่เป็นสาระสำคัญของปัญหาออกมาก่อน และสุดท้ายก็คือนำวิธีการแก้ไขปัญหามาเรียงเป็นลำดับขั้นตอน หรือที่เราเรียกกันว่าอัลกอริทึมนั่นเอง จำได้ไหมการแยกเป็นลำดับขั้นตอนทำยังไง การแยกเป็นลำดับขั้นตอนที่ครูให้เขียนการเรียงลำดับต่างๆ เช่นไข่เจียวไข่ต้มจำได้ไหมคะ การลำดับขั้นตอนก็คือ 1 ขั้นตอนแรกทำอะไร 2 ขั้นตอนที่2ทำอะไร 3 ทำอะไร จนไปถึงขั้นตอนสุดท้าย หรือคือขั้นตอน N ต่อมาค่ะ ทีนี้การแก้ไขปัญหาเชิงตรรกยะตัวอย่างก็คือ เราวางแผนที่จะไปดูภาพยนตร์ในเทศกาลภาพยนตร์ให้ครบทุกเรื่อง แต่เราต้องมีเวลาพักเที่ยงใช่ไหม พักเที่ยง 1 ชั่วโมง จากเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายครึ่ง โดยตารางหนังมีดังนี้เด็กๆ ดูแต่ละ หนัง จะ มีกำหนดการฉายไม่เท่ากันดูซิ ต่อมาค่ะกำหนดการฉายก็คือ 9 โมงถึง 10 โมงคือเรื่องแรก The Hulk ใช่ไหม แล้วก็จะมีอันนี้ก็คือเวลาแล้วก็ระยะเวลา ทีนี้ขั้นตอนที่2ของเราก็คือเราต้องจัดกลุ่มภาพยนตร์ให้ได้ก่อนก็คือก่อนเที่ยงจุด30และหลัง บ่ายจุด30เราจะได้มีเวลาทานอาหาร1ชั่วโมงที่เราต้องการใช่ไหมคะเวลาว่าง1ชั่วโมงนะ ทีนี้ ก่อน 12.30 มีกี่เรื่องลูก มี4เรื่อง หลัง 13.30 ก็จะมี3เรื่อง ทีนี้เรามาจัดเป็นตารางของเราเองทีนี้ จัดตารางชมภาพยนตร์ช่วงเช้าก็คือเราจะดูหนังเรื่องThe Hulk ก่อนใช่ไหมมนุษย์ยักษ์จอมพลังต่อมาเป็นกำเนิดไดโนเสาร์แล้วก็ มหาสงครามล้างจักรวาลทีนี้เวลาไม่ได้ทับกันแล้วเราสามารถดูครบทุกเรื่องได้แล้วทีนี้เราจะมีเวลาพักกลางวันแล้วตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้ใช่ไหมลูก ช่วงบ่ายค่ะ เราจะดูหนังเรื่องอะไรบ้าง ตามนี้เลย ฉะนั้นเราสามารถเก็บได้ทุกเรื่องเลย ทีนี้มาทำเป็นตารางของเราค่ะ อ้าว ขออภัยแป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่ สักครู่ ขออภัย เรามาดูตรงนี้ ทีนี้ เป็นตารางของเราแล้วคือเราต้องดูหนังช่วงเวลาไหนก่อน ช่วงเช้า ถูกต้องไหมคะ แล้วเรามีเวลาว่างตามเงื่อนไขก็คือ 1 ชั่วโมงที่เราจะทานข้าว เสร็จแล้วเราเก็บหนังช่วงบ่ายได้ครบเลย นี่คือตารางของตัวเองที่สร้างขึ้นมา สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้ค่ะ ให้เด็กๆนะ เขียนตารางเวลาของตัวเองเลย ตารางเวลาของตัวเองนะคะ ว่าทำอะไรบ้างตั้งแต่ตื่นนอน จนถึงเข้านอน เขียนตารางเวลาของตัวเองมาจัดสรรเวลาดีๆนะคะ เขียนใส่สมุดวิชาวิทยาการคำนวณแล้วก็ถ่ายรูปส่งนะ เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปเช็คนะคะ ดูซิว่าแต่ละกิจกรรมตารางมันจะทับกันไหม หรือเด็กๆจัดแจงเวลากันยังไง นี่คือการแก้ปัญหาเชิงตรรกะนะคะ ว่าวันหนึ่งเราจะทำได้กี่กิจกรรม โอเคไหม อย่าลืมส่งแบบฝึกหัดด้วยนะคะสำหรับแค่คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ